เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ mega win รางวัลใหญ่ ไอ้เหี้ย วันนี้ก็มาเล่นสล็อตแต่ผมไม่เคยมามือเปล่าอยู่แล้วฮะวันนี้ก็พกมาด้วย กับสูตรสล็อตนะฮะและเสริมความแข็งแกร่งเข้าไปอีกครับผมกับช่วงเวลาโบนัสนั่นเองนะฮะที่ได้มาจากทีมงานวงในของผมนะจะได้ขนาดไหนนะฮะไปดูกันเลยดีกว่าเว็บนี้ฮะเกมเยอะครับผม ฝากถอนง่ายเร็วรวดเร็วทันใจแน่นอนครับผมไม่มีปัญหาเรื่องการเงินฮะ ไป วันนี้ไปเล่น ค่ายใหม่ๆกันบ้างดีกว่าฮะ โจ๊กเกอร์ดีกว่าวันนี้ ไปฮะ ค่ายนี้ก็เกมเยอะใช้ได้นะครับแต่เกมที่จะไปเล่นวันนี้ก็คือเกม นะอยู่ไหนนะ นี่ฮะ Mythical Stand ครับผม กันในหน้าเกม Mythical Stand นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตารางการจ่ายก่อนดีกว่านะครับสำหรับเกมที่ไม่คุ้นเคยนะ ก็ประมาณนี้นะฮะ scatter ก็เป็นรูปนาฬิกาทรายนะแล้วก็ตัวแพงก็เป็นรูปตัวแดงๆนะครับผม เจ้าชายตัวแดงๆน่าจะเป็นเจ้าชายทะเลทรายแล้ว โอเค ประมาณนี้ครับผมคร่าวๆอีกอย่างฮะผม เกมนี้มีซื้อ free spin เหมือนกันนะครับผมเนี่ยต้องกดเข้ามาตรงนี้นะฮะ บางคนอาจจะไม่ค่อยรู้นะครับผม ทุนไม่เยอะนะครับวันนี้ทุนแค่ 8,000 กว่าบาทโอเค ไปลุยกันเลยดีกว่า มาก่อน50 บาท เบาอ่ะเบาเลย ไม่มาเลยนะเจ้าชายตัวแดงๆเจ้าชายอาหรับน่าจะเป็นเจ้าชายอาหรับนะ ไม่รู้ตัวนี้ตื่นหรือยัง แต่ไม่มาอย่างนี้น่าจะไม่ตื่นนะหลับไม่ตื่นแน่นอนอย่างนี้ มาหน่อยเข้า scatter หน่อย เอ๊ะใครทักมาเนี่ยฮัลโหล โห เสียดายโอ้โหช่องแรกกับช่องสองไม่ต่อนะ แค่น่าจะรางวัลใหญ่อยู่เมื่อกี้ โหเงียบเลยอะ โห เงียบมานานเลยเนี่ยหายไปครึ่งนะตอนนี้ทุน เฮ้ยอะไรอะ ฟีเจอร์นาฬิกาทรายฮะเอาอย่างนี้ด้วย เฮ้ยมาสองรอบติดเลยเบาเบาทุนเบา จะได้ไหมเนาะไอเกมนี้เนี่ย คิดผิดหรือเปล่าเนี่ยที่เปลี่ยนค่ายนะฮะ ที่เปลี่ยนเกมมาเล่นนะ ฮ่าฮ่า300โอ้โห น้ำตาจะไหล หมุนไปกี่รอบเนี่ยประมาณ50รอบได้แล้วมั้ง ยังเลยนะยังไม่เข้าอะไรแบบเน้นเน้นเต็มเต็มมาเลยเนื้อเนื้อเน้นเน้นยังไม่มาเลย โอ้โหขาดช่องเดียว scatter จะมาให้ลุ้นขนาดไหนเนี่ย เอาแล้วจุ้ยเอาแล้วจุ้ยเฮ้ยโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคมันเปลี่ยนให้เฉยๆนะเปลี่ยนสัญลักษณ์นึกว่าเข้าโบนัสแล้ว อุ้ย ไม่มาวะ เจ๋งหรือเปล่าเฮ้ยเนี่ย ชุดเดียวหมดเลยอะ มาหน่อยเพื่อน หมดแล้วนะ ไม่มาจริงๆเหรอวะ โอ้โหถ้ามาอยู่ช่อง3นะเมื่อกี้ แสดงละครกับณเดชน์เลยเมื่อกี้ <laughs> โอ้ทุนจะหมดอยู่แล้วยังมีเวลามาตลกอีก เหลือ1,200แล้วนะ เอ้ยเข้ามาโอ้โหนึกว่าใหญ่500บิวซาวซะใหญ่เลย โอ้ย อีก700นะ <laughs> โอ้ พักแป๊บ เหลือ500แล้วเว้ย เอ้ยเอ้ย มาว่ะ โอ้ยเหลือ500สุดท้ายนึกว่าไม่เข้าแล้วเมื่อกี้ เข้าฟรีมาเฉยฮะ10ฟรี ไปลุ้นกันดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเป็นเก้าอี้รางวัลใหญ่ ไอ้เหี้ย เฮ้ เอ้ย ไอ้พูดไม่ออก ล้านเข้าไปแล้ว เอ้ยแตกล้าน ไอ้เหี้ย โอ้ทุนจะหมดเมื่อกี้แตกล้านเฉย โอ้ What the fuck นี่มันเกิดอะไรขึ้น อ๋อยังโอ้ย โห2,400,000 My God โอ้มือสั่นไปหมดเลยตอนนี้ โอ้กดไปเรื่อยๆโอ้ฟรีให้หมดฟรีให้หมดไปเหลือ7 ปี โอ้มาอีก มาอีกเท่าไหร่อ่ะ อ๋อมาแค่10,000 กว่า โอ้ Holy shit เชื่อ แตกใหญ่ขนาดนี้ไม่เคยเลยนะครั้งแรกเลยที่แตกใหญ่ขนาดนี้นะ โอ้โหพูดอะไรไม่ออกจริงตอนนี้ โอ้ ไปไป เข้าไม่เข้าก็ไม่รู้แล้วนี่ โอเคครับผม จบกันตรงนี้ฮะ2,455,000โอ้โหเหลือ500สุดท้ายเมื่อกี้เข้ามาได้ไงเนี่ย เข้าฟรีที่รู้เรื่องเลยนะจากที่แบบเงียบมาตลอดนะ โอ้โห แป๊บหนึ่งทุกคนแป๊บหนึ่ง <laughs> ช็อกจริงฮะช็อกของจริง โอเคครับผมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับผม ทำให้เห็นกันขนาดนี้แล้ว โอ้โหแต่ขนาดนี้ ใครไม่เชื่อก็ต้องมาลองพิสูจน์เองแล้วครับผมไม่สามารถ ไปบังคับให้ใครเชื่อได้นะ ใครที่สนใจนะครับกับสูตรสล็อตตัวนี้แล้วก็ ช่วงเวลาโบนัสนะฮะที่ผมได้มาจากทีมงานในวงในของผมเนี่ยฮะ รีบเลยครับรีบแอดมาด่วนเลยอย่ามัวแต่รอช้าครับผม อาจจะพลาดโอกาสที่ดีที่สุดไปนะครับผมตอนนี้ อยากจะมาได้ตอนหลังนี้ไม่มีแล้วนะครับอาจจะพลาดแล้วพลาดเลยนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับผม ในวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม